มูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบสิ่งของพระราชทานผู้ประสบอัคคีภัยที่จังหวัดอำนาจเจริญ เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ที่บ้านไม่มีเลขที่บ้านหนองงูเหลือม หมู่ที่ 8 ตำบลเค็งใหญ่ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ นายกิติสุวรรณกูฏ ปลัดอำเภออาวุโส รักษาราชการแทน นายอำเภอหัวตะพาน ในฐานะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบให้แก่นายประเสริฐมาละวงศ์อายุ 62 ปี ที่ประสบอัคคีภัย เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ในเวลาประมาณ 5 นาฬิกา ซึ่งมีเหตุการณ์คือเพลิงไหม้คอกปศุสัตว์ ซึ่งเป็นคอกเลี้ยงแพะจำนวน 85 ตัวของนายประเสริฐมาละวงศ์ได้รับความเสียหายทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีรถไถนาเดินตามก็ถูกไฟไหม้ด้วย และเปลวเพลิงยังได้ลามไปลุกไหม้บ้านพักอาศัยเสียหายบางส่วน โชคดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิต รวมมูลค่าความเสียหายประมาณ 400,000 บาท ขณะนี้อยู่ระหว่างหาสาเหตุของเพลิงไหม้อยู่ ทั้งนี้หน่วยงานต่างๆในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ เช่นสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอำนาจเจริญ ที่ทำการปกครองอำเภอหัวตะพาน และองค์การบริหารส่วนตำบลเค็งใหญ่ ได้มอบเงินและสิ่งของที่จำเป็น เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน สร้างความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงห่วงใยและพระราชทานความช่วยเหลือแก่ประสบกนิกร